สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่องปั่นปั่น SKA สัปดาห์นี้เรากำลังจะไปที่จังหวัดพังงา เราจะไปแคมปิ้งกัน 3 วัน 2 คืน วันนี้เรากำลังมาช็อป ของกินกัน ว่าจะไปทำชาบูกินกัน แล้วก็ ที่พักที่แรกที่เราจะไปกันก็คือที่อธิการ์เด้นซึ่งจะเป็นแบบแคมปิ้งบนภูเขา ซึ่งเขาบอกว่า จะเห็นวิวภูเขา 360 องศาเลย แล้วก็มีทะเลหมอก มีดูดาว แล้วก็มีพระอาทิตย์ตกด้วย แล้วก็วันที่2เนี่ยเราจะไปที่โกมลแคมปิ้ง ซึ่งเราจองห้องแบบริมลำธาร ซึ่งเป็น ของโกมลแคมปิ้งมันจะเป็นแนวแบบเป็นห้องเป็นแบบกระต๊อบแบบริมน้ำที่ไม่ใช่แบบเป็นเต็นท์แต่ว่าก็มีเต็นท์ให้ลูกค้าได้จองพักเหมือนกัน ยังไงเพื่อนๆติดตามกันนะว่าเราอ่ะจะได้ทำกิจกรรมที่เราหวังไว้ครบไหม กำลังคิดว่า เราจะได้ดูดาวไหมเพราะว่าเช้านี้มาก็ฝนตกแล้ว เพื่อนๆอาจช่วยกันอธิษฐานนะ เราอธิษฐานกับพระเจ้ามาตั้งแต่ก่อนเดินทางแล้ว โอเค บ๊ายบาย ทางเข้าของเขาร่มรื่นมาก
ตอนนี้เราอยู่กันที่อธิการ์เด้นค่ะ
อันนี้เป็นเต็นท์ที่เราจองเอาไว้ดูวิวสิ ไม่ต้องทำตอนเช้าตอนนี้คือที่เรามาก็คือบ่าย 2มีทะเลหมอกแล้วทางนู้น เพื่อนๆเห็นไหมลิบๆอยู่นั่น เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู เต็นท์ที่เราจองเอาไว้ นอนได้2 คน เด็กเข้าไปนอนกิ้งเลยแล้วเนี่ย
เตียงนุ่ม
พอมาถึงก็คือเขาจะมีกระติกน้ำให้ มีน้ำแข็งให้ด้วยฟรี มีแก้วน้ำ มีที่นั่ง มีปลั๊กให้เรา ไหนเข้าไปดูสิ ดูเด็กสิ เป็นไงคะ
สบายมาก
happy ไหมคะลูก โอ้ happy เนาะ แล้วก็จะมีผ้าห่ม มีผ้าขนหนูให้เนาะ แล้วก็มีพัดลมตัวน้อย
มีไฟฉายด้วย
มีไฟฉายด้วย ก็คือเป็นแนวแคมปิ้งจริงๆนะเนี่ย แล้วเต็นท์ก็คือของเราก็คือติด นี่ ติดวิวภูเขาเลยเพราะว่า เต็นท์เราคือสุดเลยอยู่หน้ากองไฟเลยเนี่ย วิวนี้ให้100 เต็ม 100เลย ตอนนี้ ดีมาก มาครั้งนี้แคมปิ้งจริงๆ เพราะว่าเราเตรียม มาทำกับข้าวด้วย วันนี้เมนูอะไรคะแม่ครัว แม่ครัวลืมติดไมค์
สุกี้
สุกี้ ลูกทำจ้ะ บ้านนี้ลูกทำกับข้าว แม่เรากิน ผักล้วนๆ
แต่น้ำซุปอร่อยนะ
สุกี้ฝีมือปั่น เป็นไงคะ
อร่อย เพราะว่าใส่รสดี
ไปเดี๋ยวเราเดินไป ข้างล่างกัน เดี๋ยวเราเดินลงเขากันไป จะไปทำกิจกรรมขับรถ ATV กันข้างล่าง แล้วก็ จะพาไปดูห้องข้างล่างด้วย ว่ามันเป็นแบบไหน ตรงนี้จะเป็นโซนที่พักด้านล่าง จะออกเป็นแนวแบบ feel สวน อันนี้จะเป็นห้องโซนด้านล่าง เป็นห้องโซนแบบโซนสวนใช่ไหม ข้างล่างเขาเรียกว่าโซนสวน โอเค ก็จะมีเป็น อุปกรณ์ที่นอนสำหรับ2คนนอน แต่ที่นี่คือพี่แป้งบอกว่าไม่ต้องเตรียม prop ของแคมปิ้งมาเลย เพราะว่ามี prop ให้ครบมาก ให้ถ่ายรูป อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์อีก หลังหนึ่ง แต่ว่าเป็นเตียงที่แบบนอนด้วยกัน จัดน่ารักกระปุกกระปิกมากนี่
ต้นซากุระ
ลำโพงบลูทูธนี่ใช้ได้จริงไหม ใช้ได้จริงด้วย ก็จะน่ารักไปอีกแบบ ไปเดี๋ยวเราไปขับ ATV กัน สนุกไหมคะ สนุกนะคะ
แต่ว่าเสียวไปหน่อย
<laughs> มาครั้งนี้อาจจะไม่เห็นดาวแต่มีสายรุ้งจ้า มีสายรุ้งให้เราดูด้วย ไหนซูมสิ ซูมได้ไหม ซูมไม่ได้ ซูมไม่ได้ ไม่เคยเห็นสายรุ้งชัดขนาดนี้มาก่อนเลย แล้วก
อุ้ยข้างห็ลังสวยมาก
พระอาทิตย์ ตกดูสิ เราได้ดูไหม นี่ เด็กชิลเกินไปไหมเนี่ย นี่ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบตกชัดเจนแต่ว่าได้เห็นแหละ แต่คิดว่าอธิษฐานเลย ตอนนี้เมฆหนามาก เพราะว่าเนื่องจากว่าฝนเพิ่งหยุดตก ดาวจะได้เห็นไหม แต่แน่นอนว่าช่วงเช้านี้เราได้เห็นทะเลหมอกแน่ เดี๋ยว6 โมงเช้าจะตื่นขึ้นมารอกัน 6 โมงเช้าได้เจอกันแน่เลยจ้า จะนอนกันแล้ว พรุ่งนี้เช้าเราจะตื่นกัน6 โมงเช้า จะไปดูทะเลหมอกกัน ที่นี่คือ ให้เพื่อนๆพกเสื้อหนาวมาด้วย ผ้าห่มเสริมมาด้วยก็ดี เพราะว่ากลางคืนหนาวมาก คือถ้าใครต้องการที่จะสัมผัสอากาศหนาวนี่มาที่นี่เลย จองแบบที่พักเต็นท์แบบบนยอดเขา คือหนาวจริง ไม่ต้องไปเชียงใหม่หรือว่าจะไปไหนเลย พังงาเราก็มีหนาวเหมือนกัน หนาวไหม ป่ะหนาวไหม
หนาว
หนาว โอเค เดี๋ยวคืนนี้เรานอนพักผ่อนกันก่อน ตอนเช้าเราจะถ่ายทะเลหมอกให้ดูนะ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่เห็นดาวจ้า มีดาวอยู่สักดวงหนึ่ง แต่คือ ไม่เห็นอะ เพราะว่า เมฆมัน หนามาก ไม่เป็นไร ครั้งหน้า เดี๋ยวเรามาใหม่ ชอบไหมที่นี่
ชอบ
ชอบที่นี่
แต่แค่มืดไปหน่อย
เดี๋ยวถ้าสมมติว่าเราว่างครั้งหน้าเราจะมากันอีก เพราะว่าเราจะมาตะลุยกันดูดาวกัน โอเค บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้เช้ากับทะเลหมอกจ้า แนะนำเพื่อนๆให้ตื่นขึ้นมาดูหมอกตอน6 โมง ช่วงเวลา6 โมงคือหมอกขึ้นหนามาก แต่ตอนนี้คือช่วงเวลาของ6:15มันเริ่มจางมากละ ไม่ค่อยมีละ ตรงนี้นี่คือตอน6 โมงขึ้นหนาเลย ตอนนี้เรามานั่งชิลๆหลังจากดูทะเลหมอกแล้ว แล้วก็กำลังรอดูพระอาทิตย์ขึ้น เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว แสงมันส่องมาจากทางไหน
ขายทุกอย่าง ที่พัด
ที่นอนนอนสบายไหมลูก นอนสบายมาก ที่นอนที่นี่นอนสบายมากจริงๆ เตียงนุ่มนอนสบายเลยแหละ ปะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน ที่นี่มีอาหารเช้าให้เราด้วย ราคาที่เราจ่าย นี่คือรวมอาหารเช้าแล้วเรียบร้อย อะไรอ่ะ โจ๊กหมูไหม มีโจ๊กหมู มีผลไม้ขนมปัง
กินกาแฟไม่กินกาแฟก่อนเลยกาแฟก่อนเดี๋ยว
รสชาติเป็นไงคะ อร่อยไหม
อร่อย
เดี๋ยวเรากินข้าวเช้าเสร็จแล้วเราจะต้องขึ้นไปเก็บของกันแล้ว ชอบไหมคะที่นี่ ชอบอะไรคะที่นี่
ที่
ATV น้องปั่นมาขับ ATV ที่นี่เป็นครั้งแรก ขับได้ดีเลยนะ โอเค ยังไงวันนี้เราจะเช็คเอาท์กันที่อาทิการ์เด้นแคมปิ้งแล้วเราจะไปต่อกันที่โกมลแคมปิ้ง กิจกรรมที่โกมลแคมปิ้งจะมีอะไรบ้างก็เพื่อนๆก็ติดตามกันในคลิปหน้าแล้วกันนะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Punpun SK ด้วยนะคะ